เอาครับท่านผู้ชมให้ทายครับว่าท่านผู้ชมคงเกลียด map น้ำแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าผมเอามันมาเล่นทุกคาบเลยโอ้โหทุกคาบเลยอะโอ้โหสงสัยจะเรียนออนไลน์เยอะเกินไปจนเอามาพูดคำว่าคาบแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมดีครับสู่ People Playground กับ map Grasslands นะผมอ่าคงอยู่กับน้ำมันคงเบื่อนะกับพื้นพื้นแบบดำๆมาเนี้ยเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับผมอันนี้ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างเลยครับผมรวมถึงดินแล้วก็หญ้าครับผมแล้วก็หินบางส่วนนะครับผม อ้าววันนี้เรามาทดสอบอ่าทั้งแบบนี้ก็ ambient temperature ด้วยครับผมท่านผู้ชมสามารถกดแท็บนะครับผมเพื่อเปิดเมนูทางซ้ายขึ้นมาก็กด environment นะผมอ่าอันนี้ก็เขียนว่า ambient temperature นะครับผมก็คืออุณหภูมิปกตินะครับผมตอนนี้อยู่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับผมบ้านเราประมาณ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมอ่าตอนนี้อุณหภูมิตอนนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับผมท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันมันจะแดงๆขึ้นอ่ะอ่าเราเอา thermometer มาทดสอบโอ้โห mod นิวเคลียร์ยังอยู่เลยผมยังไม่ได้เอาออกนะผมนี่ก็คือ thermometer นะผมอ่าตอนนี้ก็เฮ้ยทำไมมันสิบเก้าอ่ะเฮ้ยแปลว่าก็เย็นนะเนี่ยถ้าเป็นคนอ่ะเฮ้ยแปลว่าต้องเพิ่มอุณหภูมิอีกครับผมผมมันแบบหญ้ามันบังอ่ะมันมันทำให้มันทำให้ไม่เห็นเลยอะ freeze ไว้แล้วกันโอเคตอนนี้อุณหภูมิก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วผมอ่าเราจะมาตรง environment ใหม่แล้วผมเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเอ่อถ้าน้ำจะเดือดได้ก็ต้องห้าสิบองศาเซลเซียสใช่ไหมครับห้าสิบนะผมตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะผมน้ำจะเดือดต้องประมาณร้อยองศาเซลเซียสนะผมตอนนี้น้ำยังน้ำยังชิลๆอยู่นะผมคนก็ยังชิลๆอยู่เหมือนกันนะผมอ่าเอาหุ่นยนต์มาสิดูซิว่าใครจะทนความร้อนได้มากกว่ากันนะผมแต่ดูเหมือนว่าคนเขาผมว่าสามสิบก็ทนไม่ไหวแล้วนะอ่า environment ตรงนี้เราจะทำให้น้ำเดือดนะผมร้อยองศาเฮ้ยนี่ครับผมคนเริ่มเกิดปฏิกิริยาแล้วโอ้ร้อนร้อนมากเลยช่วยช่วยเออตอนนี้คนเขาก็เป็นลมตายแล้วนะผมอ่าอาจจะยังไม่ตายเขาแค่สลบนะผมกด S นะผมเพื่อเปิดเมนูนี้ขึ้นมาครับผมอ่าถ้าเกิดผมกด S อีกครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นการปิดแถบเลือดนะผมอ่า now you know นะผมโอ้โหดูเหมือนคนนี้เขาจะรักหุ่นยนต์มากแต่หุ่นยนต์เขาก็บอกโอ้ก็ก็ชิวๆอ่ะเอ้ยแต่เหมือนจะโอเคเหมือนเหมือนเหมือนหุ่นยนต์เขาก็เริ่มเซเซแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเราจะคูณสองโอ้ยกดผิดนะผมเอาเป็นว่าเราจะคูณสองครับผม one hundred to two hundred no multiply เฮ้ยมันดูครับท่านผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับผมดูซิว่ามันจะสามารถไอ้นี่ได้ไหมครับผมอ่าท่านผู้ชมชอบเพลงใหม่ไหมครับท่านผู้ชมอ่ามันเป็นการทดลองที่แบบชิลๆไม่ต้องการเพลงที่แบบมันไม่มียิงๆอะไรกันตอนนี้ไงโอ้ท่านผู้ชมดูสิครับตอนนี้คนคือโอ้ร้อนแรงครับผมโอเคเราจะมาท่านผู้ชมเคยกินสเต็กมนุษย์ไหมครับผมสเต็กมนุษย์นะผมนี่อ่า อน่าจะอร่อยนะผมอ่า โหไฟไหม้เลยอะดูดิท่านผู้ชมคือคือมันร้อนมากถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อคูณสองเข้าไปอีกอะสี่ร้อยอะ นี่ตอนนี้ทั้งทั้งโลกก็เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะเริ่มมีเอฟเฟกต์แบบท่านผู้ชมเห็นไหมหุ่นยนต์ไม่ได้ขยับผมเป็นเอฟเฟกต์แบบร้อนนะผมคือแบบมันจะเริ่มมีเบอร์เบอร์อะไรประมาณนี้เหมือนเป็นแบบฟาตามอร์กาน่า อ่าครับตอนนี้อุณหภูมิก็ค่อยๆเพิ่มนะผมตอนนี้คนก็ตามสภาพนะผมไม่มีใครสามสิบก็จะไม่รอดแล้ว environment ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปดร้อยนะผม นี่ครับผมเฮ้ย เฮ้ยอาจจะเริ่มอาจจะเริ่มมีประสิทธิภาพครับผมแต่แต่หุ่นยนต์ก็ยังสามารถอยู่ได้ผมถ้าเกิดผมเสกหุ่นยนต์มาเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดเสกมนุษย์มาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ดูสิครับโอ้ อือหืออืม ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่อ่ามันเขาอาจจะฟุกก็ได้เขาอาจจะฟุกร้อนก็ได้ถ้าเป็นคนนี้ล่ะเออช่วยด้วยเออเอออ่าคือไม่มีใครที่สามารถไม่มีใครที่โอ้เหมือนเหมือนหุ่นยนต์ก็ก็จะก็จะเริ่มร้อนเหมือนกันนะผมดูซิว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถทนความร้อนโอ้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 มันเป็นอะไรที่แบบร้อนมากเลยครับผมเราจะขยาย thermometer นี้นะผมอ่าดูซิว่ามันจะ มันมันจะร้อนได้ถึงขนาดไหนครับผมอ่า ความร้อนของดวงอาทิตย์ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ ห้าพันห้าร้อยห้า องศาเซลเซียสนะผมโอ้โห มันเป็นอะไรที่เยอะมากตอนนี้เรามายังไม่ถึงครึ่งของมันเลยครับผมอ่าเราจะไปต่อกันดีกว่านะผมอ่าถ้าเกิดว่าเราไปที่ settings ตรงนี้ครับผม environment นะผม พันหก นะผม นี่มันจะเริ่มโอ้โหดูสิครับ เริ่มร้อนใช่ไหมผมดูเอฟเฟกต์ร้อนผมมันจะเริ่มเบนภาพเบนแสงสีเสียงแล้วผมโอ้โห แต่ก็ดูเหมือนก็ก็ยังชิลๆอยู่อะถ้าหุ่นยนต์มาแตะเนี่ยนะก็ยังชิลๆอยู่อะดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่มนุษย์ถึงกับไม่ชิลอะถ้าเป็นมนุษย์มาโอ้โอ้ โอ้ โอ้ขอขอบคุณนะมนุษย์ที่ทำให้ตัวฉันเย็นขึ้นโอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับมันเป็นมันเป็น experiment อะไรที่แบบเจ๋งสุดๆไปเลยถ้าเกิดเราเพิ่มให้เป็นเอ่อ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อ่ะเอาเจ็ดสิบหกจะเอ้า เฮ้ย คือมากสุดคือ หนึ่งพัน เหรอ อะไรกันเนี่ยโอ้โห เอาว่ะไม่มีอะไรขัดขวางแล้วผมมีมี heat ray กันไว้ทำไมครับผมตอนต่อไปผมจะเอาเย็นๆมาเล่นนะผมอันนี้เราร้อนมาทั้งอาทิตย์เลยครับผมโอ้โหดูสิครับ ดูครับท่านผู้ชม หูยกลายเป็นแบบทองคำอ่ะยิงเข้าไปอีกครับนี่เฮ้ยเริ่มแล้วผมเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอเคโอเค อ่ะยิงเข้าไปอีกนี่ สองพัน องศานี่เป็นไงอุ้ย มันยังไม่หลอมเหลวได้ไงเนี่ย โอ้โอเคโอเคครับโอเคผมผมเชื่อแล้วหุ่นเออท่านผู้ชมถ้าเกิดมันไม่ยอมตายง่ายๆเราจะทำการเพิ่มกระแสให้มันนะผมอ่าจะจะโอ้ generator ก็ใช้ไม่ได้มันร้อนเกินครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้แต่แต่นี้ใช้ใช้ได้โอเค ค่อยอย่างชั่วขึ้นมาหน่อยแล้วท่านผู้ชมอ่าเราจะเอาเอ่อ heat ray นะครับผมอ่าเราจะเอา heat ray มาใช้งานนะผมอ่า เราจะเอา wire มาเชื่อมต่อนะผมอ่า โหตอนนี้กลายเป็นที่ปิ้งย่างมนุษย์เลยว่ะเอาออกมาก่อนนะผมโอ้ยมันร้อนในขนาดนี้เนี่ยขึ้นไปก่อนนะผมยิงเข้าไปอีกครับ เหมือนมนุษย์มันจะ มนุษย์มันจะโอ้โห ปืนยังพังอ่ะ หุ่นยนต์หรืออะไรกันแน่เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่โอ้เก้าเก้าเก้า ท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โห ขนาดนี้หุ่นยนต์ก็ก็ยังไม่ยังไม่ตายเหรอเนี่ยเอาล่ะเรากลับไปอุณหภูมิปกติดีกว่ายี่สิบองศาเซลเซียสโอ้โหท่านผู้ชมดูครับ <laughs> เรืองแสงโอ้โหว้าว โอ้โหท่านผู้ชมดูครับอ่ะอุณหภูมิค่อยๆลดอย่างรวดเร็วผมอ่าตอนนี้คนก็จะโอ้โอ้มันยังมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะร้อนเข้าไปอีกแล้วกันอ่าร้อนเข้าไปอีกได้ไหมร้อนเข้าไปอีกเลยนี่นี่ นี่ร้อนเข้าไปอีก โอ้โหท่านผู้ชมดูครับ อ่าจังหวะนี้หุ่นยนต์เขาก็ยังไม่ตายครับผมเขาแค่สลบนะผมโอ้โหถือว่าเป็นการทดลองอะไรที่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะผมอ่ากับการทดลอง Heat X โอ้โหมันก็ยังร้อนอยู่ท่านผู้ชมดู ดูสิครับโอ้โหแต่มันก็ค่อยๆลดลงนะผมอ่า เราค่อยๆให้หุ่นยนต์อันนี้กลับมามีชีวิตกันใหม่ดีกว่าท่านผู้ชม เราจะให้มันค่อยๆเย็นนะผมอ่า ค่อยๆเย็นครับค่อยๆเย็น ค่อยๆเย็นอ่าใจเย็นๆเข้าไว้ โอ้มันก็ยังร้อนอยู่เลยอ่ะเออไม่ต้องร้อน <laughs> ไม่ต้องร้อนนะค่อยๆค่อยๆชวบโจ๊ะนะผมอ่าเรียบร้อยข้างล่างมันก็ยัง โอ้ เหมือนมันก็ยังร้อนอยู่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องร้อนแล้วเย็นได้แล้วเข้าใจไหมอ่าค่อยๆเย็น ค่อยๆเย็นกันได้แล้วโอ้ มันยังร้อนอยู่โอ้โหดูสิครับโอ้โหพันองศาโอ้โห อะไรมันจะร้อนขนาดนี้โอ้โห มันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบร้อนมากเลยเฮ้ยออกจากนี่ก่อนอืม มันก็ยังสามารถเผาคนได้เหมือนเดิมครับผมอ่าสมมุติผมเอาระเบิดมา ระเบิดมันก็จะสามารถระเบิดได้ครับผมดูครับโอ้โหอ้าวนี่หุ่นยนต์มันจะไม่ตายเหรอ เฮ้ยโอเคเหมือนหุ่นยนต์มันก็ยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย เฮ้ยหุ่นยนต์มัน มันก็ยังมีบางส่วนที่สามารถใช้งานได้ โอ้มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยอันนี้เป็นรอยเผาไหม้ครับผม เห็นชิ้นส่วนข้างในเลยโอ้ช็อตเลย อ่าท่านผู้ชมถ้ามันไม่ตายง่ายๆนะผม ถ้ามันไม่ตายง่ายๆนะผมโอ้ยแบบนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ เราจะใช้รถยนต์นะครับท่านผู้ชมไปเลยครับผม activate นะผม นี่หุ่นยนต์มันต้องตายได้ครับผมค่อยๆเร่งพลังครับผมแล้วเราก็จะมาชนกับหุ่นยนต์นะผมโอ้โหแต่ผมว่าระยะทางน่า น่าจะอีกนานอ่ะ เอาละรถยนต์คันนี้เขาเนี่ยจะสามารถ ทำลายไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ได้ไหมครับผม ดูเหมือนหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ก็ยังสุขภาพดีอยู่ครับผมอ่าแล้วรถยนต์ก็จะมาเร็วๆนี้ครับผม เฮ้ย นี่อู้หู นี่ โดนไปขนาดนั้นยังไม่พังอีกอะไรเนี่ย อะไรมันจะถึกขนาดนี้ครับผมอ่าหุ่นยนต์หรือคนเหล็กเนี่ยอ้าวแต่คนเหล็กมันก็คือหุ่นยนต์อะอะไรเนี่ยอ่าครั้งนี้ผมว่าพังแน่นอนนะผมเออเรียบร้อยนะผมเฮ้ย กว่าจะตายได้โอ้โห ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมาทดสอบเอ่ออุณหภูมินะผมอ่ารถนี้คืออะไรเนี่ย ถังน้ำมันเหรอ ถ้าเกิดเอามาเอามาอยู่กับหุ่นยนต์เนี่ยถ้าหุ่นยนต์โดนถังน้ำมันเนี่ยมันจะพังไหมอีฟึ่ม โอ้ยไม่พังอีกอะไรมันจะถึกขนาดนี้ เฮ้ย อือก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมที่ดูมาถึงจุดนี้ผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบหรือมีอะไรอยากให้ผมทดลองในคลิปหน้าอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับวู้ โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยมันยังเผาไหม้อยู่เลย